โทเว
มันขึ้นอีกแล้วว่ะขึ้นวันที่
ยี่สิบสอง ธันวาคมค่ะ ปีนี้
โอ้โหมันขึ้นอีกเท่าไหร่ห้าบาทสิบบาทเลยเนี่ยเหรอ
อยู่ในระหว่างแก๊ป ห้าถึงสิบ บาทค่ะ
แต่มันแพงอยู่แล้วนะปัจจุบันน่ะ ปัจจุบันมันแพงอยู่แล้วนะ
<laughs> เขา อาทำไมเขาถึงต้องขึ้นบอกคุณผู้ชมหน่อย
ไม่รู้ผมต้องไปดูในเพราะมันอยู่ในตลาดหลักทรัพย์
ค่ะ
ขอไปเช็คดูหน่อย
เขาไม่ได้ขึ้นมาตั้งนานแล้วหรือเปล่าคะ ถึงวงรอบที่จะต้องขึ้นแล้วหรือเปล่า
ไม่ไม่ขึ้นขึ้นนานไม่นานไม่รู้แต่มันแพงวะ
อาจารย์ใช้บริการเส้นนี้อ่ยู่ไหม
<laughs> ไม เลยไม่จำเป็นจริงๆไม่เคยขึ้นดอนเมืองโตเวเลยยอมวิ่งถนนวิภาวดีข้างล่างเนี่ย
พอจะทราบไหมคะว่าคนที่ใช้บริการเนี่ยทางด่วนโทเวย์เยอะไหม
ไอ้ยังง่ายๆแล้วรถเก๋งอ่ะแปดสิบเป็นเก้าสิบเงี้ย
อ๋อ
แปดสิบบาทนะพูดง่ายๆว่าแลกเข้านี่แม่งแพงกว่าการทางพิเศษอีกอ่ะการทางพิเศษเนี่ยเต็มที่ห้าสิบห้าบาทอ่ะ
อืม เขาบอกว่าอย่างด่านดินแดนรถสี่ล้อเนี่ยก็เก้าสิบบาทอย่างที่อาจารย์บอกไป
เออ เออ
ด่านสุทธิสารสี่ล้อเก้าสิบเหมือนกันค่ะส่วนใหญ่เนี่ยเก้าสิบค่ะอาจารย์คะ
เก้าสิบ อืม อันนี้คือจากเดิมมันขึ้นมาสิบบาทจากเดิมมันแปดสิบ
แต่ด่านดอนเมืองถ้ารถสี่ล้อหนึ่งร้อยสามสิบบาท
อันนี้มันใกล้แล้ว
เออ
มันใกล้แล้วดอนเมืองนี่มันจะออกแล้ว